สวัสดีครับ เจอกัน ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ วันนี้ก็พามาดูยอดปทุมนะครับ ที่เราสั่งมานะครับ วันนี้ก็เสียบครบหนึ่งเดือนนะครับ จากปลีเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็ แกะถุงได้เกือบหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ไม่กี่ต้นนะครับ โซนนี้ก็เป็นโพทองนะครับ โพทองก็ได้อยู่ สามสี่ ต้นนะครับ ก็มีกิ่งตาด้วยนะครับ กิ่งตาก็ได้อยู่สองต้นนะครับ โซนนี้เป็นเหรียญทองนะครับ เหรียญทองก็ได้หลายต้นนะครับ สี่ห้าต้นนะครับ ฝั่งนี้เป็นแมงดานะครับ แมงดาก็พอได้นะครับ เดี๋ยวรอโตอีกหน่อยนะครับ ค่อยขยายถุงนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในถุง สามคูณเก้า นิ้วนะครับ ต้นพวกนี้ก็ยังอยู่ในถุง สามคูณเก้า นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกิ่งตาของหางกั้งนะครับ พวกนี้ก็เสียบยอดทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นพันธุ์กับหลังบ้านนะครับ ครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ต้น ยอดที่เราสั่งมาจากปทุมนะครับ ตอนนี้เสียบยอดครบหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมาอัปเดตให้ดูนะ ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าโตขึ้นมากไหมนะครับ การเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ